ชาวโลกชาวแสงแห่งธรรม เธอทั้งหลายกำลังตามหาตัวสุดท้ายของอาจารย์วิทย์ใช่ไหมตัวจบ เธอหายังไงก็ไม่เจอ เหมือนรอยเท้าในอากาศไม่มี นะ เธอไม่มีวันหาตัวสุดท้ายของอาจารย์วิทย์เจอ นะ ต่อให้เธอพยายามที่จะแกะคำพูด ทุกสิ่งทุกอย่างของอาจารย์ วิทย์ก็ไม่มีวันเจอ เพราะมันไม่มีอยู่จริง ตัวสุดท้ายมันอยู่ที่ตัวพวกมึงกันหมด นะ มึงกำลังค้นหา จากกูไม่มีหรอก นะ มึงจะแกะคำพูดเอาวิธีของกูไปพูดไปขยายความเพื่อสร้างวาทกรรมเพื่อให้คน อยากเข้ามาหา ให้ดูดีโดยการพูดจาเพราะๆพูดจาดีๆมีความมั่นอกมั่นใจ มึงก็ไปไม่รอดหรอก นะฮะ แล้วมึงกำลังตามหาคำตัวสุดท้ายที่กู ดึงคนออกจากวัฏฏะสงสารนะมึงหาไม่มีวันเจอเพราะมันพ้นไปแล้ว ในเมื่อมันพ้นไปมันหายังไงก็หาไม่เจอ นะฮะ <laughs> หลายๆคนนะครูบาอาจารย์ใหญ่ทั้งหลาย จะตามหาแต่ขโมยความรู้ของกูไปพูดหมดเลยเอาสิ่งที่สมมุติที่เป็นขยะของกูไปพูด เอาไปเป็นเครื่องมือหากิน แล้วก็พยายามแกะรอยตัวสุดท้ายของกูมันแกะไม่ได้ ไม่มีวันเจอเพราะอะไร เพราะตัวสุดท้ายเนี่ย กูเท่านั้นที่จะปลดล็อกได้ก็ตัวสุดท้ายมันคือตัวมึงไงตัวรู้ของมึงไง นะ กูเท่านั้นที่จะปลดมึงออกจากตัวรู้ตัวนี้ได้ตัวมโน วิญญาณที่สืบต่อเป็นตัวตนของมึง เป็นทิฏฐิมานะมึงอยู่มึงต้องวางทิฏฐิมานะ นะฮะ อย่าเอาความรู้กูไป มึงต้องมาหากู มึงเอาไปมึงก็ไปหลงรู้อยู่นั่นไปสร้างทิฏฐิมานะอยู่นั่นมึงต้องมาหากู แล้วให้กูทำลายตัวรู้ตัวนี้ให้โดยที่มึงต้องมากราบกูมาอ้อนวอน นะมาขอบารมีจากกู นะฮะเหมือนสุภัททะ พราหมณ์แก่ไปขอบารมีจากพุทธเจ้านานที่พุทธเจ้า ท่านป่วยอยู่นั่นแหละ พราหมณ์ที่แก่นั่น นะฮะ นั่นแหละมึงต้องมาอย่าถือตัวถือตน มายอมเป็นลูกศิษย์กูและปฏิญาณตน ไม่ประมาทในธรรม เอาคำปฏิญาณเป็นสรณะ เป็นเครื่องนำทางแสงสว่างชีวิตเพื่อสยบไอ้ตัวตนของมึงลึกๆก็คือมโนกรรมหรือมโนวิญญาณหรือเจ้าสัตนาหรือจุ๋ง จิ๋ง จั๋ง นะฮะ นี่ไง แล้วมึงจะหมดรู้ไปเลย แล้วมึงจะกลายเป็นคนโง่โง่ นะไม่มีคำที่จะไปสอนใครเพราะคนที่จะชี้ทางหลุดพ้นได้ที่จะดึงคนออกจากความหลงนี้ได้จากโมหะตัวนี้ได้ก็คือ อ.อิสระ เท่านั้น นอกนั้นลูกศิษย์กูก็ส่งเสริมธรรมะกู อย่างสอน นักเลงธรรมอิสระนั่น ก็ออกมาเผยแพร่ หลักแก่นของอาจารย์พูด แล้วก็เพื่อส่งต่อให้อาจารย์ถ้าใครอยาก นั่นก็ต้องมาเจออาจารย์ จะชัดเจนแต่ก็ฟังได้เพราะเป็นเส้นทางเดียวกันเชื่อมโยงกันไม่แตกแถว นะฮะ ได้หมด นะฮะ นี่ในกำลัง คุณจิ๊บแล้วก็มีลูกศิษย์ผมไปทำ TikTok <coughs> คุณแอ คุณอะไรวะคุณต่อยใช่ไหม คุณต่อยคือคุณต๋องคุณต่อย คุณต้อย ที่วันนั้นพี่มาช่วยน่ะแล้วก็หลุดจากสภาวะเนี้ย คุณต้อยหรือคุณอะไรอ่ะที่อยู่สมุทรปราการอ่ะเนี่ย ทำ TikTok เอาคลิปผมลงอย่างเดียวนะผมโดนด่าเละเลย นั่นแหละ ก็ ทำของอาจารย์มันรุนแรงมันกระแทกถึงจิตถึงใจเลยเพราะว่า อะไรนะเธอไปยืมภาษาใครมาพูดนะ
ไม่รู้ยืมมา
ธรรมะแท้ไม่มีคำปลอบใจมีแต่ความจริงซึ่งคนโง่เราไปได้เอ๊ะนี่มันของอาจารย์ดอยเฮ้ยไม่เอาเขาสงวนลิขสิทธิ์ไม่เอา ไม่เอา นะฮะ เพราะอาจารย์เนี่ยไม่ได้ให้ไปอยู่กับรู้ไม่ให้ไปพ้นทุกข์ได้เพราะรู้ไม่กระแทกให้มึงรู้อ่ะ ให้อารมณ์มึงมันผุดออกมาให้มึงรู้อารมณ์อ่ะรู้ทุกอย่างว่ามึงเห็นไหมมึงทุกข์ไหม คือกระแทกรังมโนอย่างเดียว กระแทกจิตวิญญาณอย่างเดียวให้มันสถานไปอ่ะ ไม่มีสอนให้ไปสะกดจิตให้ไปอยู่กับรู้ไปรู้หลับตาฟังแล้วก็โน้มเข้ามารู้รู้มโนตาม นั่นแหละ เขาเรียกว่าสะกดจิต ให้จิตเนี่ยมันน้อมเอาไอ้จิตมโนวิญญาณเนี่ยมันรับเอาไอ้สิ่งที่ปรุงแต่งเข้าไปแล้วก็ฟูก็ดีใจเข้าใจเกิดมโนไป ชื่นชม นะ อันนี้กระแทกอย่างเดียวกระแทกไอ้ตัวจิตวิญญาณเนี่ยไม่ใช่เอาจิตวิญญาณมันไป ทำความสงบแล้วรับรู้ว่าดีความคิดนะ <laughs> เนี่ย มันน่าขำจริงๆต้องกระแทกกันเป็นเห็นอารมณ์ พวกมึงเนี่ยไปพูดให้มโนมันชอบอยู่แล้วไอ้ของดีๆอ่ะ <laughs> ยิ่งมันได้รู้เท่าไหร่มันยิ่งยินดีอ่ะมันยิ่งชื่นชมอ่ะ ต้องเจอกูเนี่ยไอ้แม่เย็ด ชาติหมา เป็นไง สะเทือนไหม ถึงไหม ความคิดมึงไปถึงไหนแล้วอารมณ์ไปถึงไหนแล้วเห็นไหม ตามทันไหมมึงอ่ะ เห็นไหมสติมึงทันเลยสิ พอมันโกรธขึ้นมาสติเกิดทันทีเลยนะพวกมึงอ่ะ โอ้ยทำไมพวกเธอสวยจังหล่อจังนะ ผู้ที่มาฟังธรรมผมเนี่ย มีแต่ คนผู้หญิงก็สวยสวยผู้ชายก็หล่อหล่อ เป็นไง มันมีความรู้สึกดีบ้างไหมหรือเฉยๆวะเพราะอาจารย์วิทย์พูดจาพ่อๆไม่ได้ไงมันไม่กระแทกจิตวิญญาณ ต้องสั่นสะเทือนมโนรังมโนเขย่ารังมโน มโนวิญญาณมันยึดติดสิ่งดีๆไงยึดติดของชอบ ต้องเอาของแปลกไว้ให้มัน นะฮะ ตอนนี้นะ เสียงแหบมากเลย วันนี้ก็ลุงประดิษฐ์น่าจะตื่นแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูอีกทีมาเมื่อเช้าเนี่ยติดตัวนี้แหละ ติดรู้นี่แหละ รู้มาหมดแล้ว แต่ เขามาเพื่อจบไม่ได้มาเพื่อจำ ไม่ได้มาเพื่อไปก่อเพราะฉะนั้นคนที่ออกไปจากผมเนี่ยมันมีวิบากกรรมอยู่จึงดึงออกไป บางคนก็ ยังไม่หมดตัวรู้ตัวนี้แต่ เขาจะมาจบ เขาเลยมีคนดึงเขาออกไปเขาก็ไม่ไป เขาไปแป๊บเดียวเขาฟังก็ไม่ใช่คนที่จะจบมันจะเป็นอย่างนี้เลย แต่คนที่ยังมามันมีกรรมอยู่ก็ถูก ทุกคนมีกรรมอ่ะลูกศิษย์ผมเนี่ยมาหาผมมารู้จักกันที่นี่แล้วก็ดึงกันออกไปแล้วใครมีกรรมก็ติดกันไปอีกไปที่อื่นต่อ กูบอกว่าที่นี่ที่เดียวมึงมาเจอที่แล้วมึงมาหาพุทธเจ้าในสมัยพุทธกาลพวกมึงมาหาพุทธเจ้าแต่พวกมึงก็ออกไปกับเทวทัตไอ้บ้า ปัญญาอ่อน <laughs> ตอนมาหาเทวทัต เฮ้ยตอนมาหาพุทธเจ้า แต่สุดท้ายไปตายกับเทวทัต ผู้เจ้ามีปัญญาเสร็จกลับไปกะไปหลงอวิชชาไปหลงวิฤทธิ์เดชกับไอ้เทวทัตใช่ไหมไปหลงคุณวิเศษไปหลงคำพูด ไปหลงอะไรอ่ะไปหลงความแบบว่า สารพัดอ่ะ ไปหลงพวกนี้ คนที่มีปัญญาจริงๆเห็นแจ้งจริงๆกลับไปหลงสัญญา กลับไม่เอาปัญญา ธรรมของกูเนี่ยปัญญาตัวเดียวนะ เท่านั้นเองปัญญาไม่ใช่การคิดเอานะเว้ยปัญญาที่เกิดจากญาณสติ ในมรรคสติชอบ สมาธิชอบปัญญาจึงชอบสติญาณไม่ใช่สติแบบ สติที่มันมีปัญญาควบคุมเขาเรียกว่าสติญาณ นะฮะไม่ใช่สติแบบคนเรามันมีสติแต่เวลาเรา มันไปกับความคิดไงสติมันไปกับความคิด ไปวิญญาณสติมันไปกับความคิดไปกับวิญญาณไปกับสังขารไปกับสัญญาไปกับเวทนาไปกับรูป สติมันถอยยังไม่สุดเพราะมันยังไม่เกิดปัญญามันยังไม่เห็นถูกมันต้องมีคนสอนให้เห็นถูกสติมันถึงจะถูก นะฮะ คนต้องสอน ไอ้สัมมาทิฏฐิให้เห็นถูกก่อนสติมันถึงจะเห็นถูกมันถึงจะไม่ออกไปตามความคิด ตามความรู้สึกนึกคิดอารมณ์มันถึงใช้ความคิด มันถึงระลึกได้แค่ตรงนั้นไม่หลงไปแค่นั้นเองไม่ออกไป นะฮะ มันเลยเกิดการรู้ตัวทั่วพร้อมโดยธรรมชาติ รู้ตัวนี้ไม่ใช่ เพราะรู้นะ ไม่จำอะไรรู้ตัวเนี้ยไม่มีความรู้อะไร อาจารย์ถึงเรียกว่าขันธ์เปล่าๆวิญญาณเปล่าๆวิญญาณของขันธ์ห้า นะ ความคิดนี่ก็คิดไปเปล่าๆไม่มีเราในความคิดนี่ไง พูดไปเลย ไม่มีความรู้สึกบีบคั้น เขาเรียกว่าขันธ์ห้า นะ ไม่มีเธอในตาไม่มีเธอในหูไม่มีเธอในจมูกไม่มีเธอในปากไม่มีเธอในลิ้นไม่มีเธอในกายในใจไม่มีเธอในรูปไม่มีเธอในเวทนาไม่มีเธอในสัญญาไม่มีเธอในสังขารไม่มีเธอในวิญญาณ นี่ไง ก็แค่นี้ แต่ยากนะ คิดเอาไม่ได้นะเว้ยตรงเนี้ย มันต้องเป็นปัญญาชนิดหนึ่งนะเว้ย ปัญญาพุทธะและตอนนี้ก็มีพุทธวิทย์เท่านั้นเอง ที่ค้นพบเส้นทางนี้ในยุคนี้นะ เส้นทางสุดท้าย รอยเท้า ในอากาศไม่มีที่พุทธเจ้าท่านพูดไว้กับสุภัททะ นั่นแหละ อาจารย์วิทย์ถึงทำให้คนหายสาบสูญไป นะ ใครมาสุดท้ายตัวสุดท้ายอาจารย์ทำให้หายสาบสูญไป หาความรู้สึกที่เป็นเราไม่เจอ หาความคิด หาความจำที่เป็นเราหาความคิดที่เป็นเราหารูปที่เป็นเราไม่เจอ นะ ที่เขาบอกว่า หามโนวิญญาณไม่เจอหาวิญญาณแต่จริงๆแล้ววิญญาณก็มีเหมือนเดิม ขันธ์ห้า แค่สมมุติภาษานะ ปรุงแต่งขึ้นมาพูดนะ สื่อสารกันไม่งั้นคุณก็ไม่ได้ยินสิ่งที่ผมพูดถ้าผมไม่พูดออกไปถ้าผมพูดในใจคุณก็ไม่ได้ยินผมก็ปรุงแต่งในใจพูดที่ปากก็ปรุงแต่งที่ปาก นะครับ ไม่ได้คิดเอาด้วยแบบเนี้ย คนที่หยับแกะกูก๊อปปี้กูเอาคำกูของกูพวกมึงไม่มีวันที่จะทำให้คนเขารู้หรอกเพราะมึงก็หลงอยู่มึงจะไปสอนให้คนรู้ได้ไง <laughs> โอเค จบแล้ว ท่านผู้เจริญ